สวัสดีครับ ฝากเบอร์หนึ่งคุณครูยิ่งลักษณ์นะครับสวัสดีครับ
แม่ครับคุณแม่
แต่บอกว่าว่าไปยังลูกว่าไปยังแม่อยู่นี่แล้ว
ครับฝาก นะครับเบอร์หนึ่งนะครับ สวัสดีครับฝากคุณครูยิ่งลักษณ์เบอร์หนึ่งนะครับ สวัสดีครับฝากคุณครูยิ่งลักษณ์เบอร์หนึ่งนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฝากคุณครูยิ่งลักษณ์เบอร์หนึ่งนะครับครับ ไอเดียครับสวัสดีครับ ฝากคุณครูยิ่งลักษณ์เบอร์หนึ่งนะครับ
ใช่ ยังไม่ได้ลงทุน